ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับก็มาวิเคราะห์ ราคาทองคำนะครับทองคำ US นะ Forex ในระดับสัปดาห์หนึ่งช่วงระหว่าง วันที่ 17 ถึง 21 มกราคม 65 นะครับเป็นช่วง ระดับของสัปดาห์นะครับ เรามาวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์พร้อมกันสำหรับเพื่อนสมาชิกใหม่หรือว่าที่ต้องการที่จะ เทรดในระดับ day trade ระดับสั้นกว่านั้นนะการเก็บกำไรนะครับ ก็ให้เข้าไปที่กลุ่มนะครับ ไป รับ สัญญาณเทรด ที่กลุ่ม FX11 Trader Group นะครับ สามารถที่ search หาเข้าไปได้นะครับ หรือว่าทาง LINE นะ LINE ID ที่กำหนดไว้ที่หน้าจอนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ ถูกใจก็กดไลค์นะครับ กดแชร์นะ กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อรับ ซิกนะครับสำหรับคู่ทองคำระดับสัปดาห์ถัดไปนะครับได้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการที่จะเรียนเทรดเป็นตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับจนเป็นมืออาชีพก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้กับกลุ่ม FX11 โดยผ่าน ต้อง ผ่านผู้ช่วยโค้ชนะครับที่จะจัดการนี่คือผ่าน ระดับต้องผ่านลิงก์ของ โบก Xnet เท่านั้นนะครับสำหรับโบกอื่นก็โค้ชยังไม่มีโครงการที่จะ ไปได้เปิดลิงก์ไว้อะไรต่างๆนะครับ เพราะตัวนี้บางทีเราไม่ได้เป็นสมาชิกของโบกอื่นก็ ยังไม่กล้าแนะนำให้นะเพื่ออาจจะปิดเงื่อนไขของโบกต่างๆก็ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยู่ต่าง โบกหรือต่าง ทีมอะไรต่างๆนะครับ ที่จะมาศึกษาเรียนรู้เพื่อเปรียบเทียบวิธีการ เทรดโดยกราฟเปล่านะครับของ FX11 นะครับ ในการคาดการณ์คู่ทองคำนะก็มีหลายคู่นะคู่เงินนะแต่ว่าวันนี้จะเน้นหนักไปในเรื่องของคู่ทองคำก็สามารถนำไปเปรียบเทียบได้นะครับ เริ่มต้นที่ เปิด โปรแกรมนะ MT4 นะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะก็จะเป็น MT4 ที่ มันจะมี indicator ที่ใช้ร่วมประกอบอยู่ 2 ตัวก็คือ ตัว Zigzag นะครับ แล้วก็ เครื่องมือที่ใช้ Fibonacci นะครับนอกนั้นก็จะเป็นกราฟเปล่านะครับ สำหรับมือถือก็ อาจจะขาด บางตัวไป เช่นตัว Zigzag อะไรต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่นะใช้ MT4 หรือ MT5 ก็ได้ สำหรับ MT4 นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่จะคาดการณ์ ระดับ week ก็ เปิดโปรแกรมแล้วก็เข้าไปที่ W1 นะครับหรือระดับ week นั่นเองนะครับก็ไปดูกราฟ3แท่งสุดท้ายนะครับเราจะดูกราฟ3แท่งสุดท้ายถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ปกติเราจะเทรดแท่งที่ breakout นะครับ breakout แท่งสุดท้ายนะครับ เป็นลักษณะของการเทรด following ถ้าดูลักษณะเนี้ยแท่งสุดท้ายไม่มีการทำเบรกก็คือถ้า ในระดับ week จริงๆแล้วเนี่ย ก็จะไม่เลือกนะครับไม่เลือกเทรดแต่ว่าคู่ทองคำเนี่ยเราจำเป็นต้องเลือกเราจะเข้าไปที่ ระดับของ period นะ period ของ H4 ซึ่ง เป็นกรอบแนวรับแนวต้าน ของ week นั่นเองนะครับโดยเราจะทำกรอบคร่าวๆไว้นะครับในระดับ week คือ3แท่งสุดท้ายจุดสูงสุดและต่ำสุดนะครับ ก็ไปที่เส้นขวาง horizontal line นะครับเอาจุดสูงสุดไว้ก่อนนะทำเส้นสีเหลืองโค้ชจะทำเส้นสีเหลืองไว้ให้สังเกตได้ง่ายนะครับ ในลักษณะของ กรอบเนี่ยก็จะอยู่ จนถึงสุดท้ายที่ กราฟเนี่ยจะหลุดกรอบก็จะทำ breakout ไปนะครับ ก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับกรอบนี้จะเป็น กรอบแนวรับแนวต้านนี้จะไว้ดูนะครับไว้ดูไว้ เอาไว้ประมาณหรือคาดการณ์ในระดับ day ต่อไป ก็จะมี2ด้านนะครับด้านบนจะเป็นแนว ต้านนะครับแนวต้านนะเอาตัวเลขหน้าจุดนะครับ1822นะ1832นะ1832จะเป็นดอลลาร์นั่นแหละนะครับ แล้วก็แนวรับนะแนวรับของระดับ week เนี่ย เป็นแท่ง สูงสุด3แท่งเนี่ยนะครับแล้วแนวรับ ก็จะเป็น1782ในระดับ day เราจะเทรดอยู่ในระหว่างโซนนะครับโซนแนวรับแนวต้านนี้นะครับจนกว่าจะ breakout ไปนะครับเบรกไปทางไหนก็ต้องไปทางด้านนั้นแต่ในช่วงแรกเนี่ยต้องเข้าระดับ day ดังนั้นเราจะทำโซนไว้ที่โซนให้เขาย่อนะย่อนะครับดูลักษณะของการย่อ แล้วก็ดูแนวทางของ ทิศทางของกราฟนะครับในระดับ สัปดาห์เนี่ยว่าจะไปทางไหนก็ ตัวนี้ price action day ก็ พูดง่ายๆว่าไม่สวยนะครับไม่สวยก็ให้ไปดูที่ H4 ดูนะอันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นกรอบอยู่นะ เมื่อเข้ามาที่กรอบเนี่ยเราจะดูยากนะครับสำหรับมือถือนะสำหรับมือถือเนี่ยส่วนโน้ตบุ๊กที่โค้ชทำนะครับก็จะใช้ตัว indicator นะชื่อว่า zigzag เนี่ยมากำหนดแนวรับแนวต้านเป็น ขาขึ้นขาลงเป็นจุดกลับตัวนั่นเองนะครับก็เข้าไปที่ ด้านซ้ายมือนะอาจจะหลุดกรอบนิดนึงนะครับก็ถ้าดูที่จอ หน้าจอของโน้ตบุ๊กนะครับเข้าไปที่ MT4 เนี่ยจะมีด้านซ้ายมือจะเขียนว่า indicator หรือมีให้เลือก หลายๆตัวนะครับ indicator เราจะดับเบิลคลิกนะครับไปแตะดับเบิลคลิกตัวที่ zigzag นะเขียนว่า ZIG ZAG นั่นแหละ zigzag นะครับดับเบิลคลิกก็จะเข้ามาที่หน้าจอแบบนี้นะครับแล้วก็มาตั้ง ตั้งสีนิดนึงตั้งสีกับตั้งค่าปกติตั้งค่าก็ จะอยู่ที่ 1253 นะครับเป็น input 1253 จะเป็นซิกแซกอย่างเงี้ย 12553 ก็เดี๋ยวดูนิดนึง จะเป็นค่ามาตรฐานที่ของโปรแกรมอยู่แล้วนะ 1253 สำหรับบางท่านที่ อาจจะใช้ input ที่แตกต่างนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับที่จริงแล้วถ้าเราสามารถใช้ input ที่ตั้งค่าเนี่ยระดับไหนที่มันเหมาะกับเราก็ใช้ ตัวนั้นนะครับแต่โค้ชจะใช้ 1253 นะครับ ตามที่เห็นเนี่ยนะครับ เข้าไปนะถ้ามันเป็น 1253 อยู่แล้วก็ไม่ตั้งแต่ถ้าเกิดต้องการตั้งค่าเป็นเลขอื่นนะครับก็ double click ตรงตัวเลขเนี่ยเปิดตรงตัวเลขแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขไปนะครับแล้วก็โอเคไปนะ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับสำหรับแนวรับแนวต้านนะก็เลื่อนนิดนึงนะครับให้พอดีนิดนึงตรงจุดกลับตัวต้องละเอียดนิดนึงทองเนี่ยเนื่องจากมีค่าสวิงสูงก็ พยายามที่จะ save นะ save ให้พอดีนิดนึง ยิ่ง frame ใหญ่เนี่ยมันจะหยาบนะ ถ้าเกิดว่าเป็นระดับ period นะอย่างเงี้ยเรียก period ของ H4 นะครับเข้ามาที่ time frame H4 ก็คือใช้ period สุดท้ายของ H4 ก็เป็น period ที่เป็นลักษณะของทาง H4 ยังอยู่ในระดับนะให้เราดูนะครับเพื่อนๆลองดู H4 เนี่ยเป็นระดับของการพักตัว เป็นระดับของการพักตัวนะถ้าดู ผิวเผินแล้วเนี่ยในระดับ แท่งระดับเดือนเนี่ย การพักตัวอยู่ใน ทั้งขาขึ้นและขาลงก็คือถ้ากลับตัวขาลงก็คือพักตัวอยู่นะเป็น sideway นั่นเองนะครับแต่ว่า sideway เนี่ยยาวนะครับ ก็เรามาดูในช่วง2 สัปดาห์เนี่ยหรือ3 สัปดาห์เนี่ยที่ผ่านมานะครับซึ่งสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจะต้องปิด แท่ง แล้วเนี่ยก็คือตั้งแต่วัน ช่วงเช้าวันจันทร์นิดนึงนะประมาณ6 โมงเช้าเนี่ย6 โมงถึง7 โมงเช้านะครับจะปิดแล้วเราจะรู้ price action ที่ชัดเจนอาจจะเบรกไปแล้วก็ได้นะครับเพราะเสาร์อาทิตย์เนี่ยกราฟเนี่ย ราคาเนี่ยจะขึ้นลงอยู่นะแต่ว่ากราฟเนี่ยเขาหยุดนะครับดังนั้น โค้ชจะทำไว้แค่แนวรับ ด้านล่างนะแล้วแนวต้านด้านบนตามราคาที่กำหนดด้านท้ายเส้นสีเหลืองนะครับ กลับมาที่ H4 นะครับกลับมา H4 ลักษณะนี้นะครับ มันจะ เป็นการ sideway นะครับมี sideway เป็นขาย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปแต่ว่ามันก็เหมือนย่อขึ้นไปนะครับมีกับ sideway ทำเบรกล่างนะครับทำเบรกล่างของ period ก็ขึ้นไปทำเบรกบนของ period แต่ว่ามีการย่อตัวลงมาอันนี้ลักษณะกราฟแบบนี้นะครับก็จะจับทิศทางยากนะครับก็มีการขึ้นและลงเพราะฉะนั้นเราเอากรอบเป็นหลักก็ดูจาก price action นะครับ price action ของแท่ง H4 เนี่ยนะครับแท่ง H4 เนี่ยถ้าเราดู เราดูที่แท่ง H4 นะครับแท่ง H4 ของ เมื่อวันศุกร์นะเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็สามารถที่จะเป็น แท่งสัญญาณที่จะเทรดลงอย่างเงี้ยเราจะว่ากันเทรดลงเลยก็ได้นะครับแต่ว่าจะลงมาเท่าไหร่นะเราก็จะทำเป็น sell แนวรับไว้ทำเป็นโซนแนวรับไว้ก็เหมือนกับคล้ายๆรอเทรด buy นั่นแหละระดับ week กันนะครับ ก็ย่อตัวลงมาอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นโซนแนวรับนะครับที่ เส้นแรกนะครับเราจะทำเป็นโซนให้2เส้นเส้นแรกทำให้เส้นสีฟ้าให้ดู โซนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการ กราฟมีการเบรกขึ้นไปด้านบน ของโซนนะเส้นสีเหลืองอ่ะ1เบรก1831ไปโซนนี้จะกลายเป็นโซนเคลื่อนที่นะครับเราก็จะทำไว้ โซนไว้แค่2เส้นโซนที่จะเป็นเส้นคู่อยู่ โดยที่ใช้ไฟโบนัชชีเนี่ยใช้ฐานที่แนว รับด้านล่างนะครับ โดยประมาณนี้ ที่ใช้ที่60เราก็ใช้ที่60นะ ก็ จะเป็นโซนแนวรับนะเป็นโซนนะไม่ใช่จุดนะเป็นโซนแนวรับก็ที่ระหว่าง อยู่ระหว่าง 1789นะครับแล้วก็ถึง1789ถึง1800นะยาวพอสมควรนะครับ เป็นโซนแนวรับ เพื่อรอบ่ายกลับขึ้นไปนะถ้าเกิดเป็นไซด์เวย์ ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่า กรณีเบรกขึ้นไปก่อนโซนนี้ก็จะเคลื่อนที่นะครับนั้นการเทรดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูกันวันจันทร์เนาะนะครับเพื่อนๆไปดูตามไปดูที่วันจันทร์ว่าเราจะเทรด sell หรือ buy นะครับเพราะว่าเราต้องดูระดับของแท่ง day ที่ปิดนะถ้าดูคร่าวๆนะครับแท่ง day ที่ปิด เดี๋ยวโซน week เนี่ยเราจะไว้ที่เส้นสีฟ้าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเก็บหลักฐานไว้นะแล้วก็เราก็จะไปดูที่ ลักษณะที่เราทำโซนที่จะย่อตัวมาเนี่ย เขาอาจจะเบรกล่างก็ได้นะหรือว่าอาจจะกลับตัวก่อนนะเหมือนบริเวณเนี่ยนะครับ อาจจะกลับตัวก่อนในโซนเนี่ยนะครับก็ขึ้นไปก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะย่อลงมาแค่38เนี่ยระดับ week เนี่ยก็ขึ้นไปก็เป็นได้หมดก็เป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มทำเบรกบนแล้วนะครับ ระดับ H4 เนี่ยเบรกบนไปนิดหนึ่งนะอาจจะย่อตัวลงไปก็ขึ้นต่อก็ได้นะครับในระดับ week ดังนั้น เราลองไปดูระดับ day นะครับต้องเข้าไปดูตอนวันจันทร์เนี่ยเราจะทำระดับ day ว่าเราจะเทรดกันอย่างไรนะครับ ให้สร้างเขาอย่างเนี้ยถ้าโค้ชมองว่านะครับ จุดแท่ง day ได้ย่อตัวลงมาแล้วก็กินล่างนะครับ3แท่งนะมากินล่างเสร็จแล้วก็ขึ้นไป ทดสอบนะครับเป็นทดสอบแนวรับของแท่งก่อนหน้าแล้วก็มีการทะลุเบรกไปนิดหน่อยนะครับก็เป็นการกินบนแล้วก็อาจจะลงมากินล่างนะครับแล้วก็ไปกินบนทะลุขึ้นไปอย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะครับดังนั้นอันดับแรกเนี่ยระดับ day เนี่ยนะครับเรา ควรที่จะ ทำเป็น แนวรับไว้ ในเส้นนั้นหนึ่งประมาณ18 1812อย่างเงี้ยนะครับเราไปดูวันจันทร์เนาะนะครับเป็นดูวันจันทร์ดูวันจันทร์ก็จะไปดูวันจันทร์ที่ไป H1 นะครับ ก็จะเป็น1812แบบนี้นะครับก็ วันจันทร์เนี่ยอาจจะ กราฟเนี่ยอาจจะทะลุมาแล้วก็ได้นะเบรกมาล่างนะครับมาเข้าโซนด้านล่างนะ ก็จะทำเป็นสีเขียวไว้เนาะนะครับ บีบให้เล็กลงให้เห็นภาพรวมแบบนี้นะครับ วันจันทร์เนี่ยอาจจะมีการไซด์เวย์อยู่ในระหว่างกรอบเส้นสีเขียวกับเส้นสีเหลืองหรือทะลุมานะครับเพื่อมาเข้าโซนก็เป็นได้นะครับก็ขอเพื่อนเพื่อนๆนะครับเจอกันวันจันทร์อีกครั้งหนึ่งในกลุ่ม F11 นะเป็นกลุ่มปิดนะ สอนเทรดฟรีนะครับเข้าไปได้สอนเทรดฟรีนะครับการเข้ามีเงื่อนไขนิดนึงก็คือขอให้ผ่านลิงก์ เทรดลิงก์ที่สำหรับในการฝึก ลิงก์เป็นลิงก์โปรแกรมของ Exness นะส่วนการเทรดจริงก็แล้วแต่ท่านนะครับก็ขอแค่นี้นะก็ถือว่าเราได้ทำตามเงื่อนไขของโบรกนะซึ่งไม่พยายามที่ไปชักชวนการลงทุนจากโบรกอื่นมานะครับ มันอาจจะผิดเงื่อนไขของเพื่อนๆกลุ่ม พวก IB ต่างๆด้วยนะครับก็ เป้าหมายเป็นแบบนี้นะครับเราสอนฟรีอยู่แล้วก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันได้ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับช่วงราคาทอง วันที่ 17 ถึง 21 มกราคม 65 ก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็ไปติดตามเจอกันนะในเช้าวันจันทร์นะครับสำหรับการเทรดทองคำครับสวัสดีครับ